ลมยางอ่อนไปตึงไปมีผลอย่างไรกับยางรถของเรา วิธีสังเกตง่ายๆก่อนจะเกิดความเสียหายสำหรับคนใช้รถ ยางรถของเรานะครับจำเป็นต้องเติมลมยางให้เหมาะสม ไม่เช่นนั้นเนี่ยหน้ายางจะเกิดการสึกการสึกหรอที่ไม่เท่ากันนะครับส่งผลให้อายุการใช้งานของยางรถเราเนี่ยสั้นลงกว่าปกติ ดูได้จากข้างประตูตรงนี้นะครับเปิดประตูมันจะเจอแผ่นเพจแบบนี้ ขนาดยาง standard นะหากรถใครที่ไม่เป็น standard นะครับให้ตั้งค่าอยู่ที่ สามสิบสอง พี เอส ไอ ก่อนเลยนะจะมีหน่วยเป็น พี เอส ไอ ด้านล่างเห็นไหมครับแล้วทีนี้ให้ดูขณะลมยางเย็นนะครับเวลาตรวจเช็คลมยางนะเราก็ดูว่ารถเราควรเติมเท่าไหร่ดูนะครับถ้า ไม่บรรทุกเห็นไหมนี่รถกระบะไม่บรรทุกหน้า สามสิบแปด หลัง สี่สิบแปด นะครับเป็นหัวเดียวเห็นไหมถ้าเกิดเป็นบรรทุก สามสิบแปด หลังเป็น หกสิบห้า ได้นะครับเห็นไหมรถเราเท่าไหร่ก็เราเติมตามสเปคนี้ได้เลยนะครับบรรทุกหรือไม่บรรทุกถ้ารู้สึกว่ามันแข็งมันอ่อนไปก็สามารถปรับเองได้หากเราเติมยางรถเราลมยางพอดีนะครับหน้ายางมันจะสัมผัสถนนเต็มแบบนี้ทำให้ตรงเนี้ยมันจะสึกเท่ากันนะแบบนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับให้เราสังเกตถ้าหน้ายางสึกเท่ากันแบบนี้โอเคไม่มีปัญหานะครับแต่หากลมยางอ่อนเกินไปล่ะลมยางอ่อนเกินไปนะครับมันจะเกิดการสึกด้านข้างสองข้างแบบนี้นะตรงกลางมันจะไม่มีการสึกนะครับด้านข้างหมายถึงด้านนี้นะครับกับด้านนี้มันจะสึกมากผิดปกติตรงกลางดอกมันยังจะหนาถ้ารถใครที่เป็นแบบนี้แสดงว่าลมยางรถเราเนี่ยอ่อนเกินไปให้เราทำการปรับนะครับปรับเพิ่มลมหรือดูมาตรฐานของลมหรือตรวจเช็คลมบ่อยๆนะต่อมาหากลมยางที่ตึงเกินไปนะครับตึงเกินไปเนี่ยตรงกลางนะครับมันจะสึกไวตรงกลางตรงนี้ นะมันจะสึกไวดูความหนาของร่องยางนะครับมันจะสึกไปไปไวกว่าปกติด้านข้างจะยังหนาอยู่ตรงกลางสึกไวนั่นแสดงว่าลมยางของเราตึงเกินไปให้เราปรับลมยางลดลงอีกนะครับหรือว่ารถที่เติมไว้เผื่อบรรทุกหากไม่ได้บรรทุกนานๆก็ควรปรับลมออกนะครับให้เหมาะสมหากเราปล่อยไว้นะครับมันอ่อนเกินไปมันตึงเกินไปเนี่ยมันทำให้หน้ายางสึกไม่เท่ากันนะครับอาจเกินการขับแล้วนะครับเกิดการ รู้สึกเหมือนมันสั่นนะครับเหมือนพวงมาลัยสั่นได้เช่นกันนะครับแล้วก็ยางก็จะสึกไวเห็นไหมสึกตรงกลางไวแบบนี้นะครับอายุการใช้งานก็จะสั้นลงต่อมาเนี่ย รถที่มีอาการปัญหาช่วงล่างนะครับเกี่ยวกับศูนย์ล้อหรือว่าลูกหมาก มันจะเกิดการกินในหรือกินนอกนะครับให้เราสังเกตดอกยางของเรา นะ ดูชัดเลยถ้ากินนอกแบบนี้ด้านนอกด้านนอกของรถนะครับด้านนี้กินนอกผิดปกติ หรือคันไหนที่ด้านในผิดปกติรถเก๋งนะครับส่วนใหญ่ด้านในให้เราสังเกตนะครับเราหมุนล้อออกมาแบบนี้ให้เราลองดูบ้างนะครับว่าด้านในของเราเนี่ยดอกยางมีอาการกินผิดปกติหรือไม่เพราะครูตั๋งเคยเจอนะครับรถรุ่นน้องครูตั๋ง ยางถึงผ้าใบแล้วนะครับด้านในดีที่ไม่ระเบิดนะครับตอนวิ่งตอนนี้ปัญหาเรื่องยางระเบิดมีกันเยอะมากหลายคนที่เจอมานะล่าสุดก็เพิ่งเจอพี่อีกคนหนึ่งเพิ่งไประเบิดที่ชุมพรมาเหมือนกันนะครับเล่าให้ครูตั๋งฟังนะครับตั้งแต่ครูตั๋งลงคลิปยางระเบิดพอดีด้วยนะตัวนี้ ทีเนี้ยถ้าเราสังเกตหมุนล้อมาแล้วเราลองสังเกตยางรถเราดูบ้างนะครับถ้าเกิดมันกินนอกกินในแบบนี้นะครับกินนอกหรือกินในแบบนี้ ให้เราตรวจเช็คศูนย์ล้อและลูกหมากต่างๆนะครับโดยเข้าร้านเช็คช่วงล่างร้านยางเช็คช่วงล่างด่วนเลยนะครับหากมีการสึกแบบกินนอก หรือกินในแบบนี้นะครับนั่นแสดงว่าผิดปกติแล้วหากเราฝืนขับไปนะยางมันก็จะกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆแล้วทีนี้มันก็จะเสียไปเลยสุดท้ายเราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับจริงๆก็คือเวลาเกิดยางกินนอกกินในเนี่ยต้องสลับยางหลังมาหน้าแล้วก็ทำการตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่นะครับแบบนี้นะครับให้เรารีบทำการตรวจเช็คโดยด่วนนะโอเคนะสำหรับเรื่องการสังเกตยางของเราอ่อนไปก็ไม่ดีตึงไปก็ไม่ดีเติมให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ปรับดูว่าเราชอบความนิ่มความแข็งแบบไหนเติมตึงไปมันก็กระด้างนะครับไม่เกาะถนนเติมอ่อนไปมันก็จะ นิ่มเกินไปนะครับทำให้แก้มยางเนี่ยรับโหลดน้ำหนัก มากผิดปกตินี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับในการสังเกตยางรถของเรานะครับสำหรับผู้ใช้รถสามารถสังเกตได้ด้วยตัวเองนะครับลองปรับใช้กันดูใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจใครเติมลมเท่าไหร่กันอยู่บ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ